กล้วยน้ำว้าถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมานานแสนนาน เราใช้ประโยชน์จากกล้วยน้ำว้าตั้งแต่วัยทารก ซึ่งในปัจจุบันมีหลายบ้านที่มีกล้วยน้ำว้าติดครัวไว้เสมอ และต่อไปนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวอันน่าทึ่ง โดยเฉพาะประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้จริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY แทบไม่น่าเชื่อครับว่ากล้วยน้ำว้านอกจากเป็นผลไม้ที่อิ่มท้องแล้ว ยังสามารถช่วยในการบำบัดโรคภัยต่างๆได้อย่างน่าทึ่ง หากท่านมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ มีอาการท้องเสียหรือว่าท้องอืดเป็นประจำ เป็นผู้ที่มีภาวะนอนไม่หลับอยู่บ่อยๆ กล้วยเป็นผลไม้ที่ช่วยในการต้านการเกิดโรคมะเร็งได้อย่างไร ทุกเรื่องราวถูกสรุปมาแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กล้วยเป็นผลไม้ที่ควรมีติดบ้านเอาไว้ ซึ่งถ้าหากใครกินได้ทุกวันจะดีมากๆครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายยาก หรือกินผลไม้ไม่บ่อยนัก จัดกล้วยแค่วันละ1ลูก ก็อิ่มแบบได้สารอาหารจุกๆไปเลยครับ ต้นกล้วยจัดว่าเป็นพืชที่สารพัดประโยชน์มากๆ อย่างใบกล้วยหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าใบตอง สามารถนำมาห่ออาหารได้แบบรักโลก หรือจะนำไปประดิษฐ์เป็นงานดอกไม้ก็ได้ ส่วนหยวกกล้วยก็นำมาทำเมนูอาหารได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นแกงหยวกกล้วย ถ้าเกิดใครได้ลิ้มลองรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนครับหรือสามารถนำมาทำเป็นยำหยวกกล้วย หรือมีการใช้หยวกกล้วยเป็นวัตถุดิบให้อาหารสัตว์ก็ยังได้ กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ไทยที่ออกผลทุกฤดูกาล ราคาไม่แพงมาก บางบ้านยังมีต้นกล้วยเป็นของตัวเอง เก็บผลกล้วยน้ำว้ากินได้ตลอดทั้งปี ซึ่งจัดว่าเป็นความโชคดีด้านอาหารเพื่อสุขภาพเลยก็ว่าได้ หลายคนคงอยากรู้แล้วว่ากล้วยน้ำว้ามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง เราลองมาดูประโยชน์ของกล้วยน้ำว้ากันเลยครับ แล้วคุณจะหลงรักกล้วยน้ำว้า เริ่มจากข้อที่1 กล้วยน้ำว้ามีคุณค่าทางอาหารเพียบ ในผลกล้วยแทบทุกชนิดยังมีโปรตีนไขมันเกลือแร่ โดยเฉพาะแคลเซียมธาตุเหล็ก วิตามินกรดอะมิโนต่างๆ อาทิเช่น อาร์จินิน ฮิสติดิน และทริปโตเฟน จัดว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแทบทั้งสิ้น ข้อที่ 2 ช่วยในการเจริญเติบโตของทารก กล้วยน้ำว้าเต็มเปี่ยมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทารก มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างเยอะ คุณแม่ส่วนใหญ่เลยมักจะบดกล้วยน้ำว้าให้ลูกกินตอนที่ยังเด็กๆ อย่างที่เราเคยกินกล้วยน้ำว้าบดกันมาแล้วนั่นเอง ข้อที่ 3 มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะสารที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ที่มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ต้านการอักเสบ และลดอาการปวดข้อเข่าเป็นต้น ซึ่งสารฟลาโวนอยด์ในกลุ่มผลไม้ที่มีเนื้อสีขาวอย่างเช่นกล้วยนั้น ก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน ข้อที่ 4 ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่มีกากใยเยอะพอสมควร และยังเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ สามารถกินครั้งละ 2 ผลได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องความอ้วน และหากจะกินกล้วยน้ำว้าแก้อาการท้องผูก ให้กินกล้วยน้ำว้าสุกกลางๆ ไม่งอมเกินไป ไม่ห่ามเกินไป ก่อนทานอาหารสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าก่อนนอนทุกวัน ข้อที่ 5 แก้โรคกระเพาะอาหาร ในกล้วยน้ำว้าดิบจะมีสารเทนนิน กรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการฝาดสมาน ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และป้องกันผนังลำไส้ไม่ให้ถูกทำลายโดยเชื้อโรค ส่วนวิธีการนั้นให้ปอกเปลือกกล้วย แล้วฝานเอาเนื้อกล้วยน้ำว้าให้เป็นแผ่นบางๆ หลังจากนั้นนำไปตากแดดสัก 2 วัน หรือจนกล้วยจะแห้งกรอบ จากนั้นนำมาบดเป็นผงให้ละเอียด แล้วตักครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ นำมาละลายกับน้ำข้าว น้ำผึ้ง หรือว่าน้ำอุ่นก็ได้ ให้รับประทานก่อนอาหาร 30 นาที และก่อนนอน ข้อที่ 6 แก้อาการท้องร่วง สารแทนนินในกล้วยน้ำว้าดิบ มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย อันเป็นสาเหตุของอาการท้องร่วงได้ด้วยเช่นกัน โดยให้นำเอาผงกล้วยน้ำว้าดิบ ชงในน้ำร้อนครั้งละ 10 กรัม ต่อน้ำ 1 แก้ว ดื่มรักษาอาการท้องร่วงได้เลย ข้อที่ 7 แก้อาการนอนไม่หลับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ กล้วยน้ำว้าจะมีสารทริปโตเฟน กรดอะมิโนที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซโรโทนิน สารแห่งความสุขสงบ ช่วยทำให้นอนหลับได้ง่าย โดยการกินกล้วยน้ำว้าหลังอาหารเย็น 2 ผล ก็จะรู้สึกผ่อนคลาย แก้นอนไม่หลับได้โดยไม่ต้องพึ่งยา ข้อที่ 8 กล้วยช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่มีธาตุเหล็กอยู่ในตัว ช่วยในการกระตุ้นการสร้างฮีโมโกลบิน ป้องกันภาวะโลหิตจาง ทั้งยังช่วยให้พลังงานกับผู้ที่อ่อนแรงได้อีกด้วย ข้อที่ 9 ช่วยลดความดันโลหิต โพแทสเซียมในกล้วยน้ำว้า คือสารอาหารสำคัญครับ ที่มีส่วนช่วยในการคงระดับของความดันโลหิตให้สมดุล ดังนั้นคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง พยายามกินกล้วยน้ำว้าให้ได้ทุกวันนะครับ ข้อที่ 10 ช่วยในการชะลอความแก่ กล้วยน้ำว้ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งจะช่วยในการปกป้องเซลล์จากการทำลายของสารอนุมูลอิสระได้ นอกจากนั้นยังช่วยในการชะลอความเสื่อมของวัย ในกล้วยน้ำว้ายังอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ ไฟเบอร์ ที่ช่วยในการบำรุงผิวพรรณจากภายในสู่ภายนอกได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานกล้วยน้ำว้าเป็นประจำ หรือมักจะซื้อกล้วยน้ำว้าติดบ้านไว้เสมอ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย มาฝากท่านทุกวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ